สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับบัวนะคะ จากช่อง Bua Patiwarat ค่ะ
I know I never meant to hurt you. I know I never meant to hurt you. But I'm in love with myself, I'm in love with myself, I'm in love with myself. I'm in love with myself, I'm in love with myself, I'm in love with myself. I want you to know.
วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์หลังเลิกงานของบัวนะคะ ซึ่งวันนี้บัวตั้งใจจะพาเพื่อนๆนะคะ ไป fika นั่นก็คือการนัดพบหลังเลิกงานของชาวสวีเดน โดยการดื่มกาแฟ เพื่อสังสรรค์พูดคุยกัน relax หลังเลิกงานนั่นเองค่ะ และก็คลิปนี้นะคะ นอกจากที่บัวจะพาเพื่อนๆไป fika หลังเลิกงานกับลิซ่าแล้วนะคะ บัวก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมบรรยากาศวันที่อากาศดีของเมืองสต็อกโฮล์มพร้อมกับแนวคิดวิธีการทำงานของสาวไทยในต่างแดนก็คือตัวของบัวเองนะคะ บัวก็อยากมาแชร์นะคะ อะไรที่มันเป็นแรงบันดาลใจอะไรที่ดีๆ อะไรที่มันดราม่าอะไรที่มันรับไม่ได้จริงๆนะคะ ในวิธีการทำงานที่ต่างแดนค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไป fika กับบัวและก็ลิซ่ากันเลยค่ะ
Under my wings, I can feel the air pulling me up as I leave you there. Return to the tune, I can hear them sing. Written like a poem, but with broken wings. How can I love you now when I don't know who you are? Is this where we are?
วิธีการทำงานในต่างแดนตามสไตล์ของบัวนะคะ ก็เริ่มต้นที่ประตูที่ทำงานเลยค่ะก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูน่าไม่ใช่ค่ะ ที่ประเทศสวีเดนนะคะ ในที่ทำงานเขาจะมีให้พนักงานนะคะ กดรหัสลับนะคะ หมายเลขเพื่อผ่านประตูเข้าไปค่ะ ซึ่งจะมีเฉพาะพนักงานเท่านั้นนะคะ ที่จะทราบรหัสนี้ พอกดรหัสเข้าไปในที่ทำงานแล้วนะคะ ก็จะเป็นการเริ่มต้นสแกนลายนิ้วมือ หรือว่าการสแตมป์เวลาเข้าทำงานนั่นเองค่ะ เวลาเลิกงานก็ต้องสแตมป์เวลานะคะ หลังจากกดเวลาเข้าเวลาออกที่ทำงานแล้วนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นภาพนี้นะคะ ก่อนเปิดประตูออกจากที่ทำงานค่ะ ก็เป็นบัวนะคะกำลังดีใจไม่ใช่ค่ะ ก็เป็นภาพสัญลักษณ์นะคะ อาการของคนที่จะได้กลับบ้านนั่นเองค่ะ เพื่อนๆเข้าใจว่ายังไงคะหลังจากเห็นภาพนี้นะคะ ตอนแรกบัวก็นึกว่าทุกคนนะคะ ทิ้งงานทิ้งการดีใจออกนอกหน้านะคะ เพื่อจะได้กลับบ้านค่ะ แต่เปล่าเลย ภาพนี้นะคะที่ทำงานหมายถึงว่าการที่เราได้มาทำงานนั้น เราดีใจที่ได้กลับบ้าน เพราะว่าเราได้นำความสุขจากที่ทำงาน เราได้ทำเต็มที่ทำให้งานสำเร็จนะคะ มาทำงานก็มีความสุขกลับบ้านไปก็เอาความสุขจากที่ทำงานไปบ้านนั่นเองค่ะ ต่อมามาพูดถึงการเดินทางมาทำงานและก็เดินทางกลับบ้านนะคะ หลังจากเลิกนั้นเองค่ะ ในเมืองสต็อกโฮล์มนี่นะคะ ก็ถือว่าเป็นเมืองที่มีการคมนาคมนะคะ สะดวกสบาย ไม่ว่าจะเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัว รถบัส รถไฟหรือว่าเรือนะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อกันได้ทุกสถานีเลยค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ คนสวีเดนชอบเดินค่ะทุกคนแต่ว่าถ้าเป็นหน้าหนาวก็จะใช้การเดินทางรถไฟเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าหลบความหนาวเย็นหลบหิมะนั่นเองค่ะ ในส่วนตัวบัวนะคะ หลังจากที่คุ้นเส้นทางแล้วนะคะ บัวก็ชอบเดินในเวลาที่อากาศดีๆค่ะทุกคน เพราะว่าที่สต็อกโฮล์มนี่นะคะ เป็นการเดินที่สะดวกสบายชิลมากเลยค่ะทุกคน เขาจะมีเลนไว้สำหรับคนเดิน เลนสำหรับจักรยานรถยนต์ส่วนตัวรถบัสนะคะ ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นนี่จากภาพเลยนะคะ เลนสำหรับคนเดินนะคะ จะกว้างใหญ่เอาใจคนเดินเป็นพิเศษเลยค่ะ แต่สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อยู่ในช่วงปลายฤดูหนาวนั่นเองค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีหิมะ แต่อากาศก็ยังหนาวเย็นอยู่นะคะ และที่สำคัญที่ทำงานที่บัวทำอยู่นี้นะคะ ก็ติดกับสถานีรถไฟค่ะ นี่เลยค่ะ เครื่องหมายตัวทีนะคะ ถ้าเพื่อนๆมาที่เมืองสต็อกโฮล์มเห็นตัวทีแบบนี้นะคะ ก็หมายถึง tunnelbana ค่ะ ก็คือรถไฟใต้ดิน และวันนี้บัวจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปชมเส้นทางรถไฟใต้ดินค่ะ ลึกขนาดไหนยาวขนาดไหนนะคะ ไปกับบัวกันเลยค่ะ
Meet me where the meadows grow by the water hole. Lucid dreams of you and me. Sky high, busy life, I wanna leave. Oh, muscle tight, early light, cleanse down jaw. Say my name or say it twice. Shed this layer of overthinking.
Oh, I don't wanna be less than I can be. Waterfalls wash me. The wicked drown in water, let go, wicked water. Wicked drown in water. I don't wanna be less than I can be. Waterfalls wash me and cleanse me. The wicked drown in water, let go, wicked water. Wicked drown in water. Let's go on the longest journey, far away. See elephants out in the wild. Forget every word we've ever known. Oh, sunrise, sunset, hopes and dreams and regret. Now it's all the same. Call me out from my shadow self. It's time I can tell. I don't wanna be less than I can be. Waterfalls wash me. The wicked drown in water, let go, wicked water. Wicked drown in water. I don't wanna be less than I can be. Waterfalls wash me and cleanse me. The wicked drown in water, let go, wicked water. Wicked drown in water. We're not gonna wait, not gonna waste our time. We're not gonna stress, not gonna make a mess. Oh, no, I don't wanna be less than I can be. Now waterfalls wash me. The wicked drown in water, let go, wicked water. You wicked drown in water. I don't wanna be less than I can be. Waterfalls wash me and cleanse me. Wicked drown in water, let go, wicked water. Wicked drown in water.
และนี่ก็คือเส้นทางรถไฟใต้ดินที่บัวใช้สัญจรกลับบ้านหลังจากเลิกงานนะคะทุกคน เพื่อนๆจะเห็นว่ามันลึกมากเลยค่ะ บัวขอบอกเลยว่าเส้นทางนี้นะคะ ลึก 3 ชั้นใต้ดินค่ะทุกคน นั่นแสดงว่ามีรถไฟใต้ดินนะคะ อยู่ 3 ชั้น ชั้นที่ 1 ชั้นที่ 2 ชั้นที่ 3 โดยจะมีบันไดเลื่อนแบบนี้นะคะ เชื่อมต่อกันในแต่ละชั้นนั่นเองค่ะ เพื่อนๆลองจินตนาการนะคะ บัวอยู่ลึกสุด ถึง 3 ชั้นใต้ดินค่ะทุกคน และบัตรสีน้ำเงินที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ คือตั๋วการเดินทางนั่นเองค่ะ มีทั้งรายเดือนรายสัปดาห์รายวันนะคะทุกคน ซึ่งในบัตรเดียวนี้สามารถเดินทางได้ครบนะคะ ขึ้นรถลงเรือค่ะ สามารถใช้ขึ้นรถบัสรถไฟและก็เรือได้นั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งบัวเรียกง่ายๆว่าทุนนามนาคุดนะคะ ง่ายๆเลยก็ยังมีการใช้แอปพลิเคชันผ่านมือถือในการสแกนนะคะ เข้าออกเดินทางนะคะ และนอกจากนี้ยังมีการใช้บัตรเครดิตนะคะ ในการใช้แทนตั๋วในการเดินทางค่ะ และวันนี้บัวก็ใช้บัตรเครดิต เพราะว่าบัวไม่ได้เดินทางด้วยรถไฟเป็นประจำนะคะ บัวก็ใช้เป็นบางครั้งบางคราว ก็แล้วแต่ความสะดวกสบาย และนี่ก็คือแผนผังการเดินทางด้วยรถไฟใต้ดินของเมืองสต็อกโฮล์มนะคะ ซึ่งมีอยู่ 3 สายด้วยกันคือ รถไฟสายสีฟ้า สายสีเขียว แล้วก็สายสีแดง เพื่อนๆจะเห็นตัวทีตรงกลางก็คือสต็อกโฮล์มซิตี้นะคะ ก็คือจุดศูนย์กลาง ถ้าเพื่อนๆชมวิดีโอของบัวที่ผ่านมานะคะ ที่บัวกับลิซ่าพาทัวร์สต็อกโฮล์มก็คือเซคันทอนนั่นเองค่ะทุกคนและก็ในแต่ละสายของการเดินทางรถไฟใต้ดินนี้นะคะ ก็จะมีหลายสถานี แต่ละสถานีก็อยู่ติดๆกันสามารถเดินเท้าไปได้นะคะ ไม่ไกลเลยค่ะ และนี่ก็คือภาพบรรยากาศในการเดินทางนะคะ ด้วยรถไฟใต้ดินของเมืองสต็อกโฮล์มนะคะ ในวันปกติธรรมดาในวันทำงานนะคะ ก็จะแออัดนิดนึงประมาณนี้นะคะ และภาพนี้นะคะก็เป็นภาพการรอรถไฟใต้ดินของเมืองสต็อกโฮล์มในวันอาทิตย์นะคะ เป็นวันหยุด เป็นวันแห่งครอบครัวของชาวสวีเดน ก็อยู่บ้านไม่ทำงานกันนั่นเองค่ะ เพื่อนๆสังเกตเห็นป้ายสีเหลืองด้านบนไหมคะ ก็เป็นป้ายบอกเวลาว่ารถไฟสายต่อไปจะมาภายในกี่นาทีนั่นเองค่ะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเขาบอกว่าสายต่อไปมาภายใน 1 นาทีใช่ไหมคะ ถือว่าเป็นเวลาปกติค่ะประมาณ 1-5 นาที ถือว่ารอได้นะคะ เพื่อนๆทราบไหม ถ้ารอรถไฟรอรถบัสประมาณ 5 นาทีขึ้นไปนะคะ หรือว่า 10 กว่านาทีขึ้นไป ชาวสวีเดนเขาถือว่านานมากๆเลยค่ะ เพราะว่าการเดินทางของเขานะคะ เป็นการเดินทางตรงต่อเวลานะคะ รถไฟรถบัสของเขาเนี่ยมาตรงเวลาเป๊ะนะคะ เลทก็ไม่เลทมาก หรือว่าถ้าเลทไม่มาตรงเวลาก็จะแจ้งข้อมูลนะคะ มาแล้ว เมื่อรถไฟมาถึงนะคะ เปิดประตูออกมานะคะ เราต้องรอให้คนที่อยู่ข้างในเดินออกมาก่อนนะคะ เราถึงจะเดินเข้าไปนั่งในรถไฟได้นะคะ และเพื่อนๆก็ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะปิดประตูก่อนเรานะคะ เพราะว่าจะมีพนักงานตรวจดูเราก่อนนะคะ แล้วก็เขาจะให้เวลาของเราเดินทางแบบสะดวกสบาย ไม่ต้องเร่งรีบวิ่งแย่งกันนะคะ ทุกคน รวมทั้งเวลาที่เดินทางออกจากรถไฟนะคะ เขาก็จะรอเปิดประตูให้เราแบบนี้ค่ะ เผื่อเวลาใครที่เดินทางไม่ว่าจะมีเด็กเล็กน้อยหรือว่าคนพิการนะคะ บัวอยากให้เพื่อนๆสังเกตนะคะ พนักงานขับรถไฟสายนี้ค่ะทุกคน นี่ค่ะ คือผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียวนะคะ คนนี้เองนะคะ ทั้งขับทั้งประกาศทั้งตรวจดูคนเปิดประตูเข้าออกค่ะทุกคน เห็นไหมคะว่าเปิดอิสระเสรีภาพมากในการทำงานในแต่ละอาชีพนะคะทุกคน ประเทศสวีเดนถือว่าเป็นประเทศที่มีความเท่าเทียมกันระหว่างชายและหญิงนะคะ แต่ว่าการให้เงินเดือนหรือว่าเงินเดือนในแต่ละอาชีพแม้ว่าจะทำงานอาชีพเดียวกันตำแหน่งเดียวกันนะคะ แต่ว่าผู้ชายได้เงินเดือนมากกว่าผู้หญิงค่ะทุกคน แต่ก็ได้มากกว่านิดหน่อยค่ะทุกคนก็ยังไม่เท่าเทียม 100% นะคะ และที่เพื่อนๆเห็นนี้นะคะ ก็คือศิลปะสถานีรถไฟในแต่ละสถานีค่ะทุกคน สีฟ้าสีน้ำเงินนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นนะคะ ก็คือที่สต็อกโฮล์มซิตี้ก็คือศูนย์กลางนะคะ รถไฟใต้ดินของสถานีสต็อกโฮล์มนั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะ บัวกำลังจะขึ้นบันไดเลื่อนนะคะ จากต่ำสุดนะคะ จากชั้น 3 นะคะ ใต้ดินขึ้นไปบนสุดนะคะ เพื่อนๆ ก็จะไปถึงจุดข้างบนนะคะ ที่บัวนัดพบกับลิซ่านั่นเองค่ะ
There's no need to complicate things. Let's stick to the basics. We both know what we want. Let's just keep it simple. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. We dance on the same wavelength. This feels like a new beginning. We both know what we want. Let's just keep it simple. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. So won't you let me trip, Trip with you. Lead and I'll follow. Leave us till tomorrow. So won't you let me trip, trip, trip with you? Lead and I'll follow. Leave us till tomorrow. So won't you let me? So won't you let me? So won't you let me? I dream that if I can hold you close, you can be my antidote. Let me run away with you tonight. Let us leave the world behind. Give in, keep yourself thinking. Tonight, let go as you're dreaming. I was feeling down low, you just brought me straight up. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oh, we're higher than the ceiling. I feel everything is spinning. I was feeling down low, you just brought me straight up. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. So won't you let me trip, trip, trip with you? Lead and I'll follow. Leave us till tomorrow. So won't you let me trip, trip, trip with you? Lead and I'll follow. Leave us till tomorrow. So won't you let me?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 
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ หลังจากที่เรานั่งรถไฟใต้ดินนะคะ ลึก 3 ชั้นเลยนะคะ ขึ้นมาชั้นบนแล้วค่ะตอนนี้บัวก็พาเพื่อนมาอยู่ที่ข้างบนแล้วนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าอยู่ที่ Second Toy ใช่ไหมคะ หรือว่าห้างโอเรียนตรงนี้เลยค่ะ ก็เป็นห้างเก่าแก่ของเมืองสต็อกโฮล์มเลย ซึ่งตอนนี้นะคะ บัวก็นัดกับลิซ่าไว้ วันนี้อากาศดีบัวกับลิซ่าจะพาเพื่อนๆนะคะ ไป fika ไปดื่มกาแฟนะคะ
Hej Lisa! <laughs>
Hello.
Hey. Long time no see.
Say hello everyone.
Hello, hello everyone. Hey, hey.
What we gonna do today?
Today we're gonna take the tram and go down to the Djurgården. That is a beautiful day.
อ๋อ
It's like a garden, like the King's Garden. And this area is beautiful because it has water, combines water and a lot of green. And we can have a coffee there somewhere. Fika, fika coffee and something sweet like a dessert or something.
Fika, yeah. Yeah.
Yeah.
TP7
Mm.
Fika.
And have a beautiful day. We have so long time to see each other.
และตอนนี้บัวก็ได้พบกับลิซ่าเพื่อนของบัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวบัวกับลิซ่าจะพาเพื่อนๆนะคะ ไป fika ไปดื่มกาแฟกันค่ะ แต่ว่าคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรแล้วนะคะ บัวก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะเพลิดเพลินและก็มีความสุขได้ความรู้นะคะ ในวิธีการทำงานที่ต่างแดนของบัวกันค่ะ เอาเป็นว่ามาพบกับบัวและลิซ่าในคลิปหน้านะคะ ไป fika กันที่ไหนบรรยากาศเป็นยังไง ตามชมคลิปหน้านะคะ มีความสุขทุกคนค่ะ บ๊ายบาย
Did you ever stop and think, why spend too much time just getting ready? Let me be honest, I don't know a single thing that I haven't done to make you notice me. Let me be real here. When I see you, my heart starts racing, but I don't know.